สวัสดีครับ คลิปนี้เราอยู่กับเซิร์ฟ GTA LIST CITY ครับ เซิร์ฟนี้เล่นฟรีทั้ง พี ซี กับมือถือเลยครับ ส่วนใครที่เล่นบน พี ซี ต้องเข้าไปสมัครตัวเกมก่อนนะครับ และเราก็เข้าไปใน Discord นะครับ แล้วก็ไปที่ห้องขอ whitelist พี ซี แล้วพิมพ์ชื่อที่เราสมัครในเกมนะครับ แล้วรอแอดมินอนุมัติ เดี๋ยวแอดมินจะมาอนุมัติแล้วก็เข้าเกมได้เลยนะครับ ส่วนมือถือไม่ต้องทำอะไรนะครับ เปิดเกมเล่นได้เลยผ่าน เอ พี ไอ นะครับ และตอนนี้เราก็เข้าสู่เซิร์ฟแล้วนะครับ เด็กใหม่ทุกคนจะมาเกิดตรงนี้เลยนะครับ เซิร์ฟนี้นะครับไม่ได้มี mod นะครับ เราสามารถที่จะใช้ mod ของเราเล่นได้เลยนะครับ นี่ อันนี้ผมไม่ได้ลง mod เลยนะ ภาพก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ และเราก็รับของเด็กใหม่เนาะ ได้รับตังค์ สองพัน นะครับ มือถือหนึ่งเครื่องและรถป๊อปหนึ่งคันแบบถาวรไปเลยนะครับ นี่อันนี้ก็จะเป็นจุดเกิดเนาะ และอย่าลืมพิมพ์ทับ item code ด้วยนะครับ เพราะว่ามีโค้ดแจกเนาะ นี่เลย แล้วพิมพ์ทับ item code ไปก่อนนะครับ ที่ตัวแชทเนาะ แล้วก็ใส่เป็น new list ศูนย์หนึ่ง นะครับ รับเพิ่มอีก ห้าพัน บวก coin สองร้อย นะครับ นี่เราสามารถที่จะเอาไปซื้ออะไรก็ได้นะครับ ที่เราอยากได้เนาะ อืม ในห้องของ donate เนาะ อืม ตรงนี้แหละ อืม นี่ซื้อฟาร์ม auto ก็ได้นะครับ สิบห้า วัน หนึ่งร้อย point นะทุกคนนะ ซื้อสองทีได้ สามสิบ วันเลยนะครับ นี่ส่วนชุดแฟชั่นนะครับ อาจจะต้องเก็บอีกนิดนึงนะ แต่ว่าในเกมนี้นะครับ ถ้าเราตกปลาได้เป็นปลาฉลามนะครับ เราจะได้ point เพิ่มด้วยนะครับ ทีละสอง point นะครับ ต่อฉลามหนึ่งตัวนะครับ เอาไปแลกกับแอดมินได้นะครับ นี่ผมก็ตัดสินใจซื้อ วี พี นะครับ นี่แต่ก็แล้วแต่ทุกคนนะ ผมแนะนำซื้อเป็นฟาร์ม auto แล้วกันนะครับ สามสิบ วันเนาะ น่าจะเฟี้ยวกว่านะครับ เพราะว่าเร่ง boost ในการหาเงินให้เราได้ด้วยนะครับ นี่ก็คือเราปล่อยไว้แล้วก็ให้มันฟาร์มเนาะ ส่วนด้านจุดเกิดครับ นี่ก็จะมี เอ ที เอ็ม เนาะ แล้วก็จะมีคนขับมาชนเรา เฮ้ย อะไรกับพี่ <laughs> รีวิวแป๊บ นี่เลย แล้วก็จะมีจุดขายของนะครับ นี่มีโค้กด้วยนะครับ นี่ซื้อไปกินได้เผื่อกระหาย นี่แล้วก็มีทรงผมครับ นี่ไอสคริปต์นี้นะครับ นี่คิดถึงเหมือนกันนะครับเนี่ย <laughs> เปลี่ยนทรงผมได้ครับทุกคนนะ ก็คือเราซื้อ skin อื่นนะ หรือว่าตัวละครอื่นนะครับ ไอ ดี อื่นเนาะ แล้วก็เอามาเปลี่ยนทรงผมก็ได้นะครับ แบบเกรียนๆเนาะ แต่งได้หลายแบบเนาะ อืม นี่เลย แล้วก็จุดเกิดนะครับ มีเซเว่นด้วยนะครับ นี่เซเว่นเซเว่น อืม นี่เลย ก็เป็นเหมือนกับจุดซื้อของเมื่อกี้เลยนะ นี่ก็มาซื้อตรงนี้ได้นะครับ เพื่อความ roleplay ของเราส่วนจุดนี้ครับ ก็จะเป็นจุดเปลี่ยน skin นั่นเองครับ นี่มีหลาย ไอ ดี เลยนะครับ เราสามารถที่จะกดเลือกเอาได้เลยนะ หรือว่าจะเลือก skin ที่เราอยากได้นะครับ นี่ก็ลองหาดูนะครับว่าชอบตัวไหนนะครับ นี่ จากที่ผมกดดูนะครับ เหมือนมันจะเอามาให้หมดเลยนะครับ อืม กดจนเมื่อยมือเลยนะ นี่ชอบตรงไหนก็จัดไปนะครับ ผมก็ชอบพี่เสื้อฟ้าตัวนี้ครับ พอซื้อแล้วนะครับ เลือกช่อง เก็บด้วยนะครับนี่ซื้อเสร็จเราก็จะมาชุดเริ่มต้นเนาะเราต้องไป ใส่ชุดของเรานะครับอยู่ที่กระเป๋าเก็บของนะครับมันจะซ่อนไว้อยู่ตรงนั้นเลยนะมันก็จะเป็นกระเป๋าเก็บ skin นะครับนี่ตอนนี้ผมหาอยู่นะครับหาไม่เจอได้ไงพี่นี่ไงกระเป๋า skin แล้วก็เลือกเลยครับใช้ skin นี่ก็จะเป็น skin ตัวนี้เลยนะครับที่เราซื้อมาเมื่อกี้เนาะก็สามารถซื้อได้นะครับส่วน ตัวเกมครับมันจะปรับเวลาตามเวลาโลกเลยนะครับนี่ผมอ่านอยู่ตอนดึกๆนะก็จะเป็นมืดแบบนี้เลยนะครับนี่ให้อ้างอิงกับกฎ roleplay นั่นเองครับส่วนจุดนี้ก็จะเป็นจุดเสกรถนั่นเองครับนี่เสกรถได้แล้วก็กดสตาร์ทเลยนะครับนี่ก็ออกไปแว้นใช้ชีวิตในเมืองนี้ได้เลยนะครับและต่อไปครับทุกคนมารีวิวบ้านแก๊งกันบ้างละกันนะครับในเซิร์ฟนี้นะครับมีบ้านแก๊งแบบ donate นะครับนี่สำหรับใครที่อยากจะได้บ้านแก๊งแล้วก็มีแก๊งอยู่แล้วนะครับก็สามารถติดต่อแอดมินได้ที่ Discord ใต้คลิปนะครับนี่เลยอันนี้ก็จะเป็นบ้านแก๊งนะครับมีอยู่สามจุดเนาะผมจะพาทุกคนไปดูสองจุดแล้วกันนะครับที่เด็ดๆเนาะนี่ส่วนจุดที่สามน่าจะกำลังสร้างอยู่นะครับตอนนี้นะกำลังติดต่อผู้รับเหมาอยู่นะครับว่าไปนุ่นนะครับนี่ลองมาเล่นดูครับอันนี้ก็จะเป็นจุดแรกนะครับเดี๋ยวพาชมด้านในนะครับว่ามีอะไรบ้างนะครับนี่มีตู้เซฟครับเปิดไว้แบบนี้ไม่กลัวใครขโมยใช่ไหมพี่นี่มีอ่างด้วยนะครับตรงนี้นะเอามาวางไว้ตรงนี้ทำไม <laughs> อ่ะแล้วก็มีจุดนี้ด้วยโอ้โหจุดหนีเมียครับตรงนี้นะถ้าเมียเข้ามาก็โดดหนีเลยนะครับโดดทำไมนะครับว่าไปนั่นนี่ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับสำหรับบ้านแก๊งแรกนะครับนี่ถ้าใครชอบก็ลอง donate ดูได้นะครับส่วนบ้านแก๊งบ้านที่สองนะครับบ้านนี้จะออกแนวแบบเหมือนมีตำรวจอยู่ในบ้านเรานะครับสังเกตดูนะ <laughs> มันเหมือนป้อมตำรวจนะครับทุกคนนะแต่ก็เฟี้ยวดีเนาะมีที่ปิดเปิดด้วยหน้าบ้านของเราเนาะส่วนด้านบนเขาก็จะเป็นประมาณนี้ อันนี้สำหรับใครที่ชอบแบบแนวเอ่อแก๊งแบบหน่วยงานนิดหนึ่งเนาะนี่เลยส่วนด้านบนนะครับก็จะมีฮอด้วยนะครับทุกคนฮอเฮลิคอปเตอร์นะครับเนี่ย <laughs> ไปลุยกันต่อครับเซิร์ฟนี้บอกเลยว่าสถานที่โคตรเยอะเลยนะครับนี่ก็คือรีวิวแทบไม่หมดเลยทีเดียวเชียวนะครับก็ถ้าใครอยากลองมาเล่นเซิร์ฟนี้นะครับลองดูได้นะครับ พี ซี มือถือนะส่วนแอดมินนะครับเขาเล่นผ่านมือถือด้วยนะนี่โคตรเฟียวนะครับทดสอบระบบให้ทุกคนเล่นนั่นเองครับนี่เลยและจุดที่ผมเล่นอยู่ตอนนี้นะครับก็จะเป็นบาคาร่านั่นเองครับนี่ก็ลองมาเล่นได้นะคาสิโนโคตรใหญ่ครับจังหวะนี้นี่เจคนนี้ยืนอยู่ตรงนี้ยืนนิ่งเชียว <laughs> อ่ะโดนหยุดเวลาหรือเปล่าเจ๊คนนั้นเฮ้ยอะไรวะเนี่ยคิดไปถึงไหน <laughs> นี่ครับ และจุดต่อไปครับนี่จุดตรงนี้ครับก็เป็นบาร์นี่เองครับอืม ไปครับกด H เข้าไปด้านในนะครับ ก็จะเป็นบาร์เต้นเนาะด้านในนะ ก็มีเครื่องดื่มให้ดื่มด้วยนะครับ ด้านในนะ และที่สำคัญนะ จุดนี้มีเพลงให้ฟังด้วยนะครับ เปิดไม่ได้นะ เดี๋ยวติดลิขสิทธิ์นะครับ นี่ลองมาเล่นดูนะ ถ้าอยากรู้ว่าเป็นเพลงอะไรนะครับ <laughs> โอ้โหท่าเต้น เต้นแบบนี้ไม่น่าจะได้กลับบ้านนะพี่ <laughs> เต้นกวนส้นจริงๆเลยนะอ่ะไปกันต่อครับทุกคนยังไม่หมดนะ ก็จะมี ที่ออกทะเลนะครับ ถ้าใครอยากเป็นโจรสลัดลูฟี่นะครับ มาตรงนี้ได้ <laughs> เราจะไปตกปลากันเองครับ นี่ก็คือไปจุดนั้นก่อนนะครับ อืมเพื่อจะบอกจุดเนาะแล้วก็มาเช่าเรือตรงนี้นะครับ แล้วก็ก่อนออกไปนะครับ อย่าลืมซื้อเบ็ดกับเหยื่อด้วยนะครับ นี่ซื้อมาเยอะๆเลยเนาะเบ็ดนี้ซื้อเดียวพอนะ ส่วนเหยื่อนี่ซื้อมาเยอะๆเลยนะครับ นี่แล้วก็มาเช่าเรือ แล้วก็ขับออกไปกลางทะเลได้เลยตามจุดแดงเนาะและก็ยังสามารถพาเพื่อนมาได้นะครับ เหมือนหารกันนะ เพราะว่าค่าเช่าเรือเฟอร์รี่นะครับห้าร้อยเนาะห้าร้อยเงินเขียวนะครับ นี่เลย แล้วก็ขับมาตรงนี้นะครับทุกคนนะ จอดเข้าให้นี่จุดนี้ก็จะเป็นจุดตกปลานี่เองครับ เป็นเกาะปริศนานะครับ นี่เลย สังเกตดูนะ <laughs> ในเกาะนี้ครับมันมีอาคารอยู่ตรงนั้นด้วยนะครับ โอ้โห นี่มันโลกใหม่ชัดๆเลยนะครับ เดี๋ยวจะพาไปนะ เดี๋ยวพา ตกปลาก่อนทำงานก่อนทุกคนนะ เดี๋ยวค่อยไปวิ่งเล่นกัน <laughs> นี่เลย วิ่งมาตรงนี้ครับ ก็กดตามจุดนะครับ ง่ายๆนะสามจุดนะครับ มันก็จะสุ่มให้เรานะครับ เซิร์ฟนี้จะไม่การันตีในการตกปลานะครับ บางครั้งเราอาจจะตกได้หรือไม่ได้ก็ได้นะครับ นี่เลย ก็ทำให้ผู้เล่นแบบออกแนวแบบ roleplay หน่อยเนาะ ไม่ใช่ว่ากดแล้วได้อย่างเดียวนะครับ นี่ก็ต้องหาตังค์ยากนิดนึงนะครับ เซิร์ฟสู้ชีวิตครับ เซิร์ฟนี้นี่ไงผมได้ปลาเก๋ามานะครับ นี่เลยปลาเก๋าหนึ่งตัวนะทำอะไรกินดีทุกคน แต่ช่วงนี้ก็ต้องเอาไปขายก่อนนะครับ ไม่มีตังค์นะช่วงนี้ <laughs> นี่ แล้วก็ตกไปเรื่อยๆครับ แล้วก็อาจจะเจอของดีครับ เหมือนกับผมนะครับ ก็คือได้ฉลามครับ นี่ ฉลามนี่ได้ง่ายมากเลยนะ อืม เหมือนผมจะได้มาแล้วนั่นแหละนะ <laughs> ฉลามนี่ครับ เอาไปแลกกับแอดมินได้นะครับ ได้สอง point นะครับ นี่ ก็คือมาตกบ่อยๆ ได้ point ฟรีไปเลยนะครับ เซิร์ฟนี้ยิ่งขยันเล่นยิ่งได้ฟรีเนาะ อืม แบบแนว เอ่อ ยิ่งฟาร์มยิ่งได้ของดีนะครับ ประมาณนั้นเนาะ อืม นี่เลยผมจะพาทุกคนวิ่งเข้าป่านะครับ นี่เลย <laughs> วิ่งเข้าป่ามาเจออาคารครับ โอ้โห อาคารลับนะครับ ตรงนี้นะ อืม ไม่รู้ใครสร้างไว้แหละนะครับ ในอนาคตนะครับ ตรงนี้จะเป็นจุดปริศนาครับทุกคนนะ รอดูนะว่าตรงนี้คือที่ไหนนะครับ ยังไม่บอกนะ นี่ยังไม่ spoil ให้ฟังแล้วกันนะครับ นี่มันจะมีทางเข้าอยู่นะครับ เดี๋ยวรอดูนะครับ ว่ามันจะมีอะไรข้างในนะครับ อาจจะมี เอ่อ ร้าน service ของสาวๆก็ได้นะครับ ทุกคนนะข้างใน <laughs> นี่และหลังตึกนะครับก็จะมีจุดชมวิวครับนี่หลายเซิร์ฟบอกว่าจุดนี้คือจุดภูทับเบิกนะครับเนี่ยอืมเขาค้อเปล่าพี่ก็มาชมวิวได้นะครับจุดนี้นะนี่ชิวๆนะเซิร์ฟนี้ <laughs> ถ้าไม่มีเพื่อนก็มานั่งเหงาตรงนี้ก็ได้นะทุกคนนะนี่เลย ก็จะมีจุดชมวิวพระอาทิตย์ขึ้นพระอาทิตย์ตกครับนี่ก็มาดูได้เนาะส่วนจุดนี้ครับก็จะเป็นจุดที่ใกล้ๆกับป้อมตำรวจเนาะก็จะมีจุดนอนกับจุดง่วงนะเพราะว่าในเซิร์ฟนี้นะครับเขามีเอ่อเงื่อนไขด้วยเนาะอืมนี่เลยครับนี่เตียงไม่นอนนะครับง่วงก่อน <laughs> กลับถึงบ้านนะครับเมาๆนะครับเนี่ยไม่ถึงเตียงสักทีนะครับเนี่ยถึงขาเตียงก็นอนแล้วนะครับนี่คนมันเหนื่อยช่วยไม่ได้นะครับนี่เลยแล้วก็วิ่งมาตรงนี้ด้วยอ่าตรงนี้ก็จะเป็นจุดอาบน้ำนะครับนี่อาบน้ำพร้อมกันนะครับเนี่ยอื้อหือคนอะไรอารมณ์ดีจัดๆนะครับ <laughs> อาบไปด้วยเต้นไปด้วยครับจังหวะนี้นี่เลยโอ้โหนี่ก็อาบไปครับแบบชิวๆนะครับนี่เป็นการอาบเนาะไม่ต้องซื้อสบู่นะในเซิร์ฟนี้นะครับอาบได้เลยแล้วก็นอนได้เลยเนาะแล้วก็ด้านบนตรงนี้ครับอาบน้ำแล้วมันหนาวนะครับมาผิงไฟตรงนี้ได้ด้วยโอ้โหไฟแรงเหลือเกินนะครับเนี่ยย่างข้าวจี่ได้ปะเนี่ย <laughs> เอาข้าวจี่มาย่างเอ้ยพี่โดดขึ้นไปอื้อหือนี่ครับทุกคนรู้สึกหนาวหนาวก็มาอุ่นได้ครับตรงนี้นะแต่เมื่อกี้น่าจะไหม้แล้วนะ <laughs> เข้าไปใกล้เกินส่วนตรงนี้ครับก็จะเป็นจุดประมูลรถนั่นเองครับนี่แอดมินบอกว่าเดี๋ยวรอทุกคนเข้ามาก่อนนะเราถึงจะเปิดประมูลอย่างจริงจังนะครับตรงนี้นะก็จะมีรถเท่ๆครับมาขายนะครับรถที่อาจจะหายากในเกมเลยก็ว่าได้นะครับตรงนี้นะอืมนี่ครับสปอยให้คันหนึ่งนะคันสีนี้นะครับก็เท่ดีเหมือนกันนะอันนี้ก็คือไม่ได้ลง mod เลยนะไม่ลง mod ก็จะเห็นแบบนี้เลยนะครับนี่ทำให้เซิร์ฟมันลื่นเนาะลื่นปื๊ดลื่นปื๊ดนะครับทุกคนนะนี่เซิร์ฟนี้เล่นดีครับเล่นง่ายเล่นดีนะแต่ถ้าใครใช้ mod ก็เล่นได้เหมือนกันนะครับนี่ใช้ อี เอ็น บี เนาะหรือว่าใช้ mod นะครับก็แค่เอา ไอ พี ของเซิร์ฟนะครับแล้วก็ไปเชื่อมกับตัวเกมของตัวเองนะก็เข้าเล่นได้เหมือนกันนะครับแล้วแต่คนชอบเนาะส่วนตรงนี้ครับงานดำกันบ้างแล้วกันนะครับงานขาวไม่ทำมาทำงานดำนะครับ <laughs> งานขาวของเซิร์ฟนี้ครับไม่ใช่สิพูดผิดงานดำสิโถพี่งานดำในเซิร์ฟนี้นะครับก็จะเป็นงานจกปูนนั่นเองครับเราจะพาทุกคนขึ้นไปจกปูนด้านบนนะครับนี่ตอนแรกกะว่าจะขับรถยนต์ขึ้นไปนะครับทุกคนนะอืมแต่ดูเหมือนว่าถนนมันเล็กนิดนึงนะครับก็เลยขอขับรถซิ่งขึ้นไปแล้วกันนะครับอืมโคตรซิ่งคันนี้แต่ก็ขึ้นได้นะ เฮ้ยอย่าดูถูกนะนะครับเนี่ยคันนี้ก็ขึ้นได้นะนี่ขึ้นมาแล้วครับตอนนี้เรากำลังจะพาทุกคนไปจกปูนที่ถังนะครับไม่ใช่มันไม่ใช่ได้อยู่ตรงนี้นะครับนี่ มันอยู่ด้านหลังตรงนี้ครับวิ่งมาวิ่งมาอืมนี่ครับ กด N ปึ๊กเข้าไป แล้วก็ จะได้ทำการจกปูนนั่นเองครับนี่เลยจกแบบรัวๆนะ นี่ และในเซิร์ฟนี้ครับมีตำรวจแค่คนเดียวก็จกได้เลยนะอืมดูตำรวจด้วยนะครับ แล้วก็ถุงจกปูนจากที่ผมดูนะครับน่าจะมีห้าสิบถุงเลยเนาะเออก็จกกันมันเลยทีเดียวเชียวนะครับนี่ <laughs> จกกันแบบไม่ต้องเบื่อนะครับตอนนี้จกแบบรัวๆแล้วก็ เอ่อเด็กใหม่ก็จกได้นะครับนี่ถ้าหนีตำรวจทันนะนี่ก็ลองดูนะครับนี่มีจุดเหินด้วย หนีตำรวจครับไม่อยู่แล้วจังหวะนี้ และสังเกตดูนะมันมีหนึ่งร้อยยี่สิบวินะครับ ก็คือถุงแรกเท่านั้นนะครับถ้าถุงต่อไปนะครับก็จะบวก ไปเรื่อยนะครับทุกคนนะโอ้โหไม่อยากจะคิดเลยว่าสิบถุงจะได้เท่าไหร่พันสองโอ้โห หนีเป็นชั่วโมงเลยทุกคน <laughs> แต่ปูนก็เป็นเอ่อของผิดกฎหมายในเซิร์ฟเนาะประมาณนั้นนะครับลองมาเล่นกันดูต่อไปครับทุกคน ต่อไปเป็นเลเบลในเซิร์ฟนี้นะครับเราจะพาทุกคนลงไป craft บลูไซย่านะครับทุกคนนะกินเข้าไปแล้วกลายเป็นชาวไซย่าเนี่ยครับทุกคนนะนี่ <laughs> มาดูกันว่าอยู่ตรงไหน นี่อยู่ตรงนี้แหละนะนี่สามารถที่จะมา craft ได้นะครับที่อ่างล้างจานตรงนี้นะ <laughs> หรือเครื่องซักผ้าวะ <laughs> มา craft ที่เครื่องซักผ้านะครับจังหวะนี้แล้วก็ด้านด้านล่างนะครับก็จะมีจุดนั่งพักด้วยนะครับเพื่อมากับเพื่อนนะครับเพื่อน craft ช้าเกินไปนะเราก็มาตรงนี้ได้อืม นี่มานั่งรอได้เองครับเนี่ยก็จะมี สถานที่นั่งเล่นให้วิ่งเล่นหลายจุดเนาะในเซิร์ฟนี้นะครับนี่ก็บอกเลยว่า มีครบนะของครบบอกเลย แล้วก็ยังไม่หมดครับไปกันต่อนี่เลย <laughs> วิ่งวิ่งวิ่งครับตรงนี้ก็จะเป็นจุดเลเบลนั่นเองครับอยู่ใกล้ๆกันเนาะ ด้านหน้านะครับก็จะมีตู้เซฟด้วยนะครับตู้เซฟตรงนี้ก็มีจุดกันรถชนด้วยนะครับนี่แอดมินใส่ใจนะครับนี่เลย ก็ไม่ต้องกลัวพวกเกรียนนะในเซิร์ฟนี้ก็มีจุดกันให้นะครับด้านในก็มีเนาะนี่มีลูกไฟปริศนาด้วยครับตรงนี้นะ <laughs> นี่ ตรงนี้ครับก็จะมีหลายจุดเลยก็ว่าได้นะครับอืมอันนี้ซ่อมอาวุธเนาะ นี่แล้วก็ฝั่งนั้นครับ เป็น จุด craft อาวุธนั่นเองครับอาวุธในเซิร์ฟนี้มีถึงปืนด้วยนะนี่ <laughs> ปืนครับคันตนะไม้นกนะครับมาหมดเลยนะครับยาเยอมาหมดนะครับแล้วก็มีปากฉลามด้วยนะครับทุกคนนะนี่อาวุธ มีครบหมดทุกอันเลยนะครับเซิร์ฟนี้นี่แต่ก็ ยังไม่หมดครับทุกคนเดี๋ยวพากันไปต่อนะครับนี่อันสุดท้ายนะครับเดี๋ยวแนะนำของเด็ดในเซิร์ฟนี้นะครับโอท็อปนะก็จะเป็น เอ่อเขาเรียกว่าอะไรนะเป็นจุดตั้งไฮโลครับทุกคนนะนี่ถ้าว่างๆนะครับอยากลองเสี่ยงดวงนะครับขี้เกียจเล่นบาคาร่าแล้วนะครับก็มาเล่นไฮโลตรงนี้ได้นะครับเพราะบอกเลยว่าอาจจะมีหลักคนหลายคนรวยเพราะสิ่งนี้นะครับเพราะว่า มันมีอยู่จุดหนึ่งนะที่ผมสังเกตดูนะครับมันจะมีคำว่าสูงต่ำใช่ไหมถ้าเราแทงถูกนะแล้วก็รวยไปเลยนะแต่ว่าถ้าเราแทงผิดนะครับ <laughs> ก็อาจจะจนไปเลยนะครับทุกคนนะนี่ก็มี โอกาส ห้าสิบห้าสิบเลยนะครับมีสักล้านหนึ่งเอามาลงนะครับ แต่การพนันเป็นสิ่งที่ไม่ดีนะครับทุกคนนะ <laughs> นี่ผมลงร้อยเดียวนะครับโถชีวิตมันเศร้าจริงๆไม่มีตังค์โอเคครับก็สำหรับใครที่กำลังหาเซิร์ฟเล่นอยู่ลองเข้ามาเล่นในเซิร์ฟนี้ดูได้นะครับมีทั้ง พี ซี มือถือนะครับ พี ซี ไปขอ whitelist ก่อนนะครับนี่ก่อนจะเข้ามาเล่นในเซิร์ฟนะมือถือเข้าเล่นได้เลยผ่าน เอ พี ไอ นะครับโอเคครับก็เดี๋ยวเจอกันในคลิปต่อไปสวัสดีครับผม